สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะนำข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันสาระความรู้ต่างๆมาแชร์และอัปเดตเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆที่นี่นะคะ
พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับเมื่อวานนี้รัฐมนตรีใหม่ได้เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนเพื่อเขารับตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อย รัฐมนตรีใหม่เข้ามาทำหน้าที่ในช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับทุกคนในประเทศไทยวันนี้ผมจึงขอพูดเรื่องสำคัญที่กำลังรอเราอยู่ในอนาคตข้างหน้า ก่อนอื่นที่ผ่านมาพวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้กับโควิดจนสำเร็จได้เป็นอย่างดี แต่ก็ยังคงต้องต่อสู้กันต่อไปอีกเพราะปัญหาโควิดในโลกยังไม่จบ ความร่วมมือกันของทุกคนในช่วงที่ผ่านมาได้รักษาชีวิตของผู้คนเอาไว้นับหมื่นชีวิตก็ว่าได้แต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือปกป้องไม่ให้ครอบครัวจำนวนมากต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไป ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกหรือหลานของเรา ไม่ต้องเสียชีวิตเพราะโควิดซึ่งนั่นก็เป็นความเจ็บปวดอย่างที่สุดที่ติดไปตลอดชีวิต แม้โควิดจะหมดไปจากโลกนี้แล้วก็ตาม นอกจากนั้นความร่วมมือกันของพวกเราทุกคนยังช่วยรักษาเงินของประเทศเอาไว้เป็นพันๆหมื่นๆล้าน ไม่ต้องถูกเอาไปใช้กับการจัดหายาและอุปกรณ์ทางสาธารณสุขมารักษาผู้ป่วยทำให้ตอนนี้เราสามารถจะนำเงินนั้นมาช่วยเรื่องเศรษฐกิจและแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนได้หลายล้านครอบครัว อย่างประเทศไทยของเราคงรับมือไม่ไหวนะครับหากมีการล้มตายของคนเป็นหมื่นๆเหมือนที่เกิดในหลายประเทศนั่นคือเหตุผลที่ผมยังคงต้องให้ความสำคัญกับการดูแลและป้องกันวิกฤตสาธารณสุขต่อไปอีกเพราะนั่นก็จะส่งผลต่อเรื่องเศรษฐกิจด้วย ตอนนี้การจัดการกับวิกฤตเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่สำคัญมากผมขอเริ่มต้นโดยการบอกว่าวิกฤตเศรษฐกิจที่เรากำลังเผชิญอยู่จะไม่หายไปได้ในเร็ววันพวกเราต้องอยู่บนโลกของความเป็นจริง ในเมื่อผู้เชี่ยวชาญทั้งในและต่างประเทศจำนวนมากต่างคาดการณ์ว่าทุกคนจะต้องทนทุกข์กับวิกฤตนี้ไปจนถึงปลายปีหน้า เมื่อทั้งโลกต้องเจ็บหนักกับวิกฤตเศรษฐกิจที่เลวร้ายกว่าครั้งไหนประเทศไทยก็ย่อมได้รับความเดือดร้อนแสนสาหัสนี้ด้วยเพราะเศรษฐกิจไทยเชื่อมอยู่กับเศรษฐกิจโลกอย่างมาก เราพึ่งพานักท่องเที่ยวจากทั่วโลกและเราทำการค้าขายกับทั่วทุกมุมโลกเมื่อเราอยู่ในพายุวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังโหมกระหน่ำเราเองก็ไม่สามารถจะหนีไปไหนได้ ซึ่งดูแล้วว่าเศรษฐกิจประเทศไทยจะเริ่มกลับมาเป็นปกติได้ก็ต่อเมื่อประเทศอื่นๆในโลกเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติด้วย อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราทำได้ ก็คือการให้คนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงานและทำทุกอย่างที่จะช่วยเหลือประชาชนให้อยู่รอดได้ในช่วงเวลาที่เลวร้ายนี้ นี่คือสิ่งที่ผมรับปากกับทุกคนในประเทศ ในแถลงการครั้งก่อนๆที่ผมพูดว่าเราต้องทำให้คนเก่งที่สุดจากทุกภาคส่วนและจากทุกระดับของสังคมได้มีโอกาสใช้ความรู้ความสามารถทำงานร่วมกัน เพื่อผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปให้ได้ ไม่มากกว่าแค่ผ่านพ้นวิกฤตโควิดคือช่วงนี้ตอนนี้เราต้องทำงานร่วมกันเพื่อวางแผนและขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น โดยวิธีการทำงานแบบ New Normal ที่ผมเรียกว่ารวมไทยสร้างชาติ ส่วนหนึ่งของรวมไทยสร้างชาติก็คือการเปิดโอกาสให้คนเก่งๆในประเทศของเรา ไม่ว่าจะมาจากที่ไหนได้ทำงานร่วมกันใช้ความรู้ความสามารถทำประโยชน์ให้กับประเทศ ผมจึงได้ตัดสินใจเชิญผู้มีความสามารถซึ่งเป็นคนนอกที่ไม่ได้มาจากการเมืองเข้ามาเป็นรัฐมนตรีใหม่ ทุกท่านคงทราบดีว่าในโลกประชาธิปไตยเราต้องทำงานด้วยกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งผมยินดีที่จะทำงานกับพรรคร่วมรัฐบาลให้ได้อย่างดีที่สุดแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีจากพรรคร่วมมาช่วยกันทำงานรับใช้ประเทศ แต่อย่างไรก็ตามผมดีใจที่ทุกคนเห็นตรงกันว่าเราต้องเปิดกว้างในสถานการณ์นี้เราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องเศรษฐกิจซึ่งถือเป็นภัยร้ายแรงต่อการดำรงชีวิตของประชาชนไม่แพ้เรื่องสาธารณสุขผมจึงตัดสินใจเลือกแต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความสามารถเหมาะสมกับสถานการณ์ที่สุดโดยไม่ได้มองว่าอยู่ในการเมืองหรือไม่ ให้เข้ามาบริหารงานด้านเศรษฐกิจท่านบุคคลที่เป็นที่เคารพในเรื่องของเป็นผู้มีจริยธรรม และมีประวัติการทำงานที่โดดเด่นในฐานะมืออาชีพมาอย่างยาวนาน แนวทางที่ผมมอบให้ท่านรัฐมนตรีไม่มีอะไรซับซ้อนครับมีห้าอย่างที่ต้องทำเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนคนไทย งานที่หนึ่งเราต้องเยียวยาความเจ็บปวดที่ประชาชนกำลังเผชิญอยู่ต่อไปอีกโดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี และประชาชนในภาคส่วนต่างๆที่ต้องตกงานในช่วงที่ผ่านมา งานที่สองเราต้องแก้ปัญหาต่างๆในแนวทางที่จะช่วยประเทศอย่างยั่งยืน ไทยต้องตระหนักอยู่เสมอว่าปัญหาเศรษฐกิจโลกจะยังคงอยู่ต่อไปอีกนานซึ่งผมรู้ดีว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ที่จะให้เงินเยียวยากันไปตลอดดังนั้น เราต้องเริ่มโครงการที่จริงจัง ทำให้ได้ที่จะช่วยแก้ปัญหาปัจจุบันนอกจากนั้นต้องเตรียมการที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจให้ได้อย่างยั่งยืนเมื่อโลกกลับเข้าสู่ภาวะปกติเราต้องทำโครงการที่ถูกต้องตอบโจทย์ปัญหาต่างๆและเราจะต้องใช้เงินที่มีอยู่อย่างเหมาะสมและให้ความช่วยเหลือไปถึงคนที่ต้องการจริงๆโดยใช้กลไกโครงสร้างคณะกรรมการ และศูนย์บริหารสถานการณ์ที่มีการทำงานบูรณาการกันในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ งานที่สาม เราต้องสร้างแรงจูงใจให้ธุรกิจต่างๆยังคงจ้างงานลูกจ้างของเขาต่อไปและให้ธุรกิจต่างๆใช้ช่วงเวลานี้พลิกองค์กรของตัวเองให้กลายเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพและสามารถแข่งขันได้ดียิ่งขึ้น งานที่สี่ เราต้องมีแผนเรื่องการจ้างงานคนรุ่นใหม่นักศึกษาจบใหม่จำนวนมากกำลังเข้าสู่ตลาดแรงงานพวกเขาจำเป็นต้องมีงานทำงานที่ห้า คือการทำงานต่างๆเหล่านี้จะต้องทำด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใสและรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกคนในสังคม ที่มีบทบาทหน้าที่ที่จะช่วยกันนำพาประเทศก้าวผ่านความท้าทายนี้ไปได้การแต่งตั้งบุคคลที่มีความรู้ความสามารถที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่สุดโดยไม่ได้มองว่าอยู่ในการเมืองหรือไม่ ให้เข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเป็นส่วนหนึ่งของรวมไทยสร้างชาติและตอนนี้ผมกำลังเดินหน้าดึงผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ที่อยู่ในภาคส่วนอื่นๆของสังคมให้มาช่วยกันคิดและขับเคลื่อนประเทศด้วย ในช่วงเดือนนี้และเดือนหน้าผมจะเริ่มทำเวิร์กช็อปกับภาคส่วนต่างๆที่จะเข้ามานำเสนอวิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อนภาคส่วนของเขานำเสนอมุมมองเกี่ยวกับโอกาสที่เขามองเห็นและมุมมองเกี่ยวกับบทบาทของรัฐบาล ในการสนับสนุนภาคส่วนนั้นๆให้เดินหน้าได้เร็วยิ่งขึ้นโดยผมจะเข้าร่วมรับฟังการนำเสนอของทุกภาคส่วนด้วยตัวเอง สิ่งที่ผมต้องการสำหรับประเทศไทยก็คือเมื่อถึงเวลาที่วิกฤตโควิดเริ่มหายไปประเทศไทยของเราจะไปอยู่ในจุดที่จะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งได้อย่างรวดเร็วสร้างโอกาสการจ้างงานมหาศาล และทำให้ประเทศไทยอยู่ในจุดที่ดีขึ้นกว่าก่อนที่โควิดจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ บทบาทของผมก็คือผมต้องการเข้าใจประเด็นต่างๆด้วยตัวเองเพื่อสั่งการให้ภาครัฐให้การสนับสนุนภาคส่วนต่างๆได้อย่างเหมาะสม และให้ภาครัฐช่วยกำจัดอุปสรรคที่ดึงรั้งภาคส่วนต่างๆเอาไว้ การร่วมแรงร่วมใจการแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกันของพวกเรา จับมือหารือกันอย่างสร้างสรรค์วางแผนและลงมือทำนี่คือหนทางที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากปัญหาที่ถ่วงประเทศไทยเอาไว้มาอย่างยาวนาน การแบ่งฝักแบ่งฝ่ายทางการเมืองที่กีดขวางการร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเป็นหนึ่งเดียวของคนไทยในการแก้ปัญหาต่างๆเป็นสิ่งที่ควรจะมีอยู่แค่ในอดีตเราต้องหยุดพูดคำว่าพวกเขา หรือพวกเรา คนที่พูดว่าฉันไม่ฟังเขาเพราะเขามีความเชื่อต่างกันกับฉันหรือฉันจะไม่ไปเจอเขาเพราะเขามีความเชื่อมั่นอีกอย่างหนึ่ง เป็นคนที่ยังติดอยู่ในโลกการเมืองของเมื่อวานเป็นยุคที่ผ่านไปแล้วแนวคิดแบบพวกเขาพวกเราไม่ควรจะมีที่ยืนอีกต่อไป ในโลกปัจจุบันเราควรจะมีแต่คำว่าคนไทยด้วยกัน เราต้องมองไปอนาคตข้างหน้าอนาคตที่จะเป็นยุคสมัยของคนที่ปัจจุบันนี้มีอายุสิบห้าปียี่สิบปีหรือสามสิบปี สิ่งสำคัญของทุกวันนี้ก็คือความยุติธรรมในสังคมความเสมอภาคภายใต้กฎหมายเดียวกันความเท่าเทียมในการเข้าถึงโอกาส ที่จะทำชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นได้และโอกาสที่จะแสดงศักยภาพของตัวเอง โดยไม่เกี่ยวกับนามสกุลฐานะทางการเงินของครอบครัวหรืออายุเราต้องเชื่อว่าคนทุกคนเกิดมามีแต่ความดีอยู่ในตัวซึ่งผมเองก็เชื่อแบบนั้นเช่นเดียวกัน โลกยุคใหม่ต้องการให้พวกเราเรียนรู้ที่ทำงานด้วยกันอย่างเป็นหนึ่งเดียวเป็นทีมเดียวกัน แม้ว่าเราอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันเราต้องร่วมกัน ให้คำนิยามการเมืองแบบใหม่และทำลายการเมืองแบบเดิมที่มีการแบ่งแยก นี่คือสิ่งที่ควรอยู่ในความคิดของพวกเราและนี่ก็คือสิ่งที่อยู่ในความคิดของผม และนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าลึกๆแล้ว ก็อยู่ในความคิดของคนไทยทุกคน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องแบ่งปันความคิดซึ่งกันและกันได้และเราต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงมุมมองและสิ่งที่ตัวเองคิดออกมาเพื่อช่วยประเทศ